หมักยีสต์ครับ กากมันสดหนึ่งตันนะครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล ยีสต์สองร้อยห้าสิบกรัมครับ ดีน้ำตาลนี่หนึ่งขวดครับ แล้วก็กากน้ำตาลเนี่ยครับห้ากิโลนะครับ กากน้ำตาลห้ากิโล แล้วก็น้ำเปล่านี่แหละครับ น้ำบ้านเฮาเนี่ย น้ำฝนเนี่ยนะครับห้าสิบโลนะครับ เราก็มาคนให้เข้ากันครับนี่ครับ คนจนว่าให้ยีสต์ให้น้ำตาลทรายกากน้ำตาลครับ มันเป็นเนื้อเดียวกันครับละลายหมดนะครับ คนให้ได้ที่ครับ อย่างน้อยก็ประมาณสามสิบกว่านาทีแล้วครับ คนอยู่นี่ครับ จนกว่ายีสต์อิหยังมันสิแตกตัวครับ ให้มันเห็นเป็นน้ำเปล่าๆแบบนี้ครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาเทเป็นชั้นครับ คือจั่งชั้นขนมปังไหมครับ เอาไอ้กากมันสดนี่ลงไปก่อนครับในบ่อนะครับ แล้วก็เราก็แล้วแต่วิธีการผู้ใดครับเนี่ย เราก็ใส่บัวก็ได้ครับ ใส่บัวรดน้ำเรานี่แหละนะครับ เทยีสต์ลงไปครับ ให้เป็นชั้นๆนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากเทได้แล้วได้ที่แล้วนะครับเราก็เอากากมันสดนะครับ ทับไปอีกชั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวสิเห็นครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ เอากากมันสดทับไปอีกชั้นหนึ่งนี่ครับ มันก็สิได้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ก็เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สิเอากากน้ำตาลนี่แหละครับ มาเทเหมือนมาราดเหมือนเมื่อกี้นะครับ บางคนก็เจาะเป็นรูครับ ให้มันลงไปนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมก็ใส่เป็นชั้น เทเป็นชั้นๆแบบเนี้ยครับ นะครับ หลังจากที่ผสมแล้วนี่ อันนี้ อันนี้หมักหลายเป็นเดือนนะครับนี่ แล้วเอามาผสมให้งัวกินครับ สังเกตเบิ่งกินแบบบ่เงยหัวเลยครับ ได้เสียงยินเสียงดูดน้ำจวบๆนะครับเนี่ยตอนนี้ครับ กินอย่างอร็ดอร่อยครับ อันนี้ก็สิเป็นมันหมักยีสต์นะครับ อันนี้เราสับต้นกล้วยใส่ไปนำครับเนี่ยกำลังกินอย่างอร็ดอร่อยครับ จากมันสดนะครับ หรือมันหมักยีสต์นะครับ ของของพราวแพรวฟาร์มนะครับ สูตร สูตรไผสูตรมันครับ แล้วแต่ผู้มักว่าสิเอาแบบใดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ใส่ในฟาร์มนี่ก็ถือว่ากินดีพอสมควรครับ บางเที่ยก็กินหญ้าได้สักพักหนึ่งก็รอกินมันหมักยีสต์นี่ครับสองอันนี้ปกติให้กินเฉพาะช่วงเย็นครับ ช่วงยามมื้อแลงนะครับ แต่อีกสักพักครับให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ อาจจะให้กินเช้าเย็นนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ให้กินเฉพาะช่วงเย็นครับ ผสมกับต้นกล้วยครับนี่กินแทบสิบ่เหลือเลยครับนี่บ่เหลือแล้วนี่อีกสักพักก็หมดแล้วครับ ให้ตัวละนะครับ ประมาณสองคุครับ เพราะว่ามันมีเอ่อ ต้นกล้วยนำนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าแม่นนั่นก็ ปกติก็คือ ประมาณ คุเดียวครับ ถ้าแม่นกากมันทั้งสดๆเลยนะครับ กากมันหมักเพียวๆนะครับ ตัวละคุนะครับ อันนี้ก็เป็น สนามหญ้านะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอน แลงๆนะครับ ใกล้พลบค่ำนะครับ ประมาณ ห้าโมงหกโมงเย็นนะครับ อันนี้ครับ ครับผมสำหรับ พราวแพรวฟาร์มนะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ